惊涛骇浪胸口，鲜血滚烫。
สวัสดีครับผมชาว Honkai Star Rail ทุกคนกันด้วยนะครับก็วันนี้กับผมbigYOU ซัดนะครับสวัสดีครับผมก็จะพาทุกคนผมมาพูดกับผมเรื่องประสบการณ์กระบะแตกครั้งแรกกับเกมนี้นะก็สำหรับคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมแน่นอนว่าอันนี้จะเป็นโลมานะผมเนี่ยคือโลมาของจริง แต่ไม่ได้แบบเป็นวาฬนะสำหรับคนที่งงว่าวาฬกับโลมามันคืออะไรใช่ไหมแล้วแบบยังไม่เข้าใจนะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่า โลมาคือสายเติม และก็วาฬคือสายเติม แต่เติมคนละระดับกัน ถ้าเป็นโลมาจะเรียกว่าเติมแบบนานๆทีหรือว่าเติมเล็กๆน้อยๆครับผมไม่ได้เติมเยอะอะไร แต่ถ้าคือวาฬแบบมันจะอยู่เหนือระดับหนึ่งขึ้นไปเลยคือเติมเอาทุกอย่างครับผม ไม่ว่าจะเป็นราคาแพงแค่ไหนเขาก็สามารถจ่ายได้ และก็มีอีกระดับหนึ่งครับผม แต่ลดลงมาหน่อยนะคือสายฟรี อันนี้มันจะมี3ระดับฟรีโลมากับวาฬนี่แหละครับผม คุณผู้ชมอยู่สายไหนก็ แล้วแต่กันไป แต่ผมมั่นใจว่าสายฟรีเกม Honkai Star Rail ตอนนี้แนว Turn Based RPG คือสายฟรีจะเยอะกว่าสายเติม อันนี้ผมสมมตินะ แต่ผมมั่นใจว่าเยอะกว่าแน่นอน และก็โลมามีบ้างไม่มีบ้าง อันนี้เป็นปกติเลย โอเค ถามว่าผม ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องกระบะแตก ผมขอพูดถึงการเติมผมหน่อยแล้วกัน คือการเติมของผมนั้นนะครับ ผมจะค่อนข้างที่จะไปแนวทางประหยัดซะมากกว่านะ ถ้าผมไม่เจอตัวละครที่ผมอวยจริงๆเนี่ย ผมแทบจะไม่เปิดเลยนะ เดี๋ยวพาดูครับ อันนี้คือที่ผมจัดไปนะ แพ็คคูณ2หายหมดแล้ว อันนี้เหลือแค่อันนี้เท่านั้น เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ตัวอวย แล้วผมก็จะจัดเลย ถ้าเป็นวานใช่ไหมผมจะ ถ้าคุณผู้ชมเข้าวงการวานโลมาครั้งแรก ผมก็จะเชียร์เป็นตั๋วรถไฟซะมากกว่า ผมเรียกสั้นๆแล้วกัน ถ้าเรียกว่าเสบียงเนี่ยมันดูยาวไป ตั๋วรถไฟ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นนะ เพราะว่าคุณผู้ชมซื้อถ้าแบบไม่เคยเล่นเกนชินมาก่อนนะ เกนชินมันจะเป็นพอดวงจันทร์ครับผม เหมือนของอันนี้เลย แต่อันนี้มันจะเป็นกำนันรถไฟหรือว่าเสบียงรถไฟนั่นเอง ตั๋วรถไฟอันนี้คุณผู้ชมสามารถซื้อได้นะผมเกือบราคาเกือบ200เลย ถ้า คุณผู้ชมเติมเองนะ แต่ถ้าเติมผ่านทางร้านก็จะถูกลงมาหน่อย แบบประมาณ 20-30% เลย ก็ถือว่าลดให้เยอะมากๆสำหรับร้านที่ผมเติม คืออันนี้ครับผม มันคือถ้าคุณผู้ชมเติมครั้งแรกใช่ไหม คุณผู้ชมจะรับสายลุงอันนี้นะที่ผมเรียก รับไป300เลยครับผม ฟรีๆ และหลังจากนั้นนะครับผม ทุกๆวัน คุณจะได้รับนะครับผมเพชร90 เพชรต่อวันเลย ถ้าเทียบกับสายฟรีที่แบบเขาไม่เติมเลยสักบาทและแข่งกับดวงเนี่ย เขาจะได้ที่ประมาณวันละ60นะ ถ้ายังไม่นับกิจอื่นๆนะ เพราะว่ากิจเนี่ยมันช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ สำหรับสายฟรีแบบไม่เติมเลยสักบาท แต่ถ้าเป็นโลมาเนี่ย อันนี้จะมีประโยชน์มากๆสำหรับคุณ อย่างน้อยคุณฟาร์มวันหนึ่งคุณได้วันละ150เลย คือได้มากกว่าสายฟรี แน่นอนครับวันหนึ่ง150 150วันหนึ่งอ่ะคุณตีไปแล้วกันว่า2วันแล้วหรือว่าอาทิตย์หนึ่งคุณได้อะไรอ่ะคุณก็ได้ประมาณแบบ700-800แล้วหรือว่าเกือบพันแล้วอ่ะ ก็ถือว่าได้เยอะครับ คุ้มไหมสำหรับผมคุ้มนะ สำหรับสายวานเอ้ยโลมาขอไปผมต้องเรียกว่าวานเลยวะ อ่ะโลมาคุ้ม มีไหนบ้างที่ผมจัดก็ตามนี้นะ ผมเติมแพ็คนี้ทุกเดือนนะคุณผู้ชม ผมเติมแบบไม่ขาดสายเลยผมเติมทั้งเกนชิงทั้งสตาร์เรลนะ แล้วก็ BP อันนี้ผมพูดถึงสาระนะ BP อันนี้ นานๆที่ผมเติมนะผมไม่ได้เติมบ่อยนะแพทที่แล้วก็ไม่ได้เติม เดือนที่แล้วอ่ะมันมี BP อันนี้ใช่ไหมผมก็ข้ามไป ผมมาเติมอันนี้แหละ ถ้าเขาเรียกไงนะผมเขาเรียกไง จะแนะนำให้เติมไหมมันคุ้มสำหรับคนที่ขาด ทรัพยากรไปทำตัวถ้าเพื่อนๆทำกิจเขาเรียกพวกนี้ครบนะ กิจรายวันมันออกไปแล้วตอนนี้เหลือแค่กิจรายสัปดาห์แล้วแต่ทำครบแน่นอนครับถ้าขยันทำคือวันหนึ่งอ่ะเพื่อนๆน่าจะ ได้อยู่แหละไอเนี้ย สัปดาห์หนึ่งอ่ะมันได้อยู่ประมาณเวล10มั้งไม่ก็เวล15ถ้าไอ้กิจรอบนี้มันมีแบบพวกนั้นมาเล่นด้วยมันก็ได้มันพันกว่าเลยก็ถือว่าได้เยอะที่สุดแล้วสำหรับกิจ ภารกิจในรอบนี้ ถ้าเทียบกิจรายสัปดาห์ที่แบบมันได้ทีละประมาณ800 300อย่างเงี้ย คือมันดีนะครับผมสำหรับวานเอ้ยโลมาครับผม ผมเรียกว่าวานแล้วกันสำหรับวาน คือถ้าคุณเติมใช่ไหมคุณก็ได้ทรัพยากรพวกนี้ไปเลยครับผม คุณได้ทั้งตั๋วอัพ พวกเลเวลได้ทั้งสมุดอัพ EXP ได้ทั้ง เครื่องอัพ light cone level แล้วก็ตั๋ว กาชาฟรีนะครับผมอีกนะ แล้วก็ถ้าทำถึงเวล50คุณผู้ชมก็จะได้อันนี้ อันนี้คือที่เอาไว้เลือกออฟตรงเซตนะครับผมสมมติว่าเพื่อนๆขาดอะไรไปฟาร์มโลก โลก7ใช่ไหมและขาดแบบอัตราฟื้นฟูอย่างเงี้ยแล้วมันฟาร์มปุ๊บมันไม่ drop ผู้ชมก็ใช้ไอ้นี่ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นอะไรมันก็ได้หมด แล้วก็อันนี้ของใหม่เลยนะคือ ที่อัพเทรด ตัวของดีมาก นี่นะครับผมคือโลกของ โลมานะ โลกของโลมาคือเติมบ้างไม่เติมบ้างวานนี่คือเขาเอาทุกเดือน โอเคก็ถือว่าสาระจบประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับโลมากับวานหรือว่าสายฟรีนะต่อไปนะครับผมเรามาเข้าถึงเรื่องที่ผมนั้นอยากจะมโนกันดีกว่านะผมคือ เรื่องของกระบะแตกเราเริ่มกันเลยครับไป คือเรื่องมีว่าผมเรียกว่ามาเล่นตอนช่วงแพท 1.3 ครับผม แพทตอนคาฟกา ถ้าจำไม่ผิดนะคาฟก้า 1.3 นะครับถ้าผมจำผิดขอไปด้วยมันจะมาคู่กับเบรดใช่ไหม คือผมไม่ได้ไม่ทันช่วงเบรด ผมไม่ได้ตอนครึ่งหลังนะตอนคาฟก้ามันมาพอดีเพราะว่าคุณกรณ์แกป้ายผม ว่าเอ้ยไลอันลองเล่นดูไหมเนี่ยเกมนี้มันหนุกนะเพราะว่ามันเป็นเกมแนวที่ผมแบบชอบเล่นด้วยแนว turn based เพราะว่าเกมนี้ครับผมเป็นแนวPVE นะผมที่ไม่ต้องแข่งกับใครแต่ว่ามันแข่งอย่างหนึ่งผมแข่งกับกิเลสตัวเองว่าคุณผู้ชมจะทนได้หรือเปล่า แน่นอนว่ากิเลสแต่ละคนนั้นมี limit ไม่เหมือนกันเช่นคุณผู้ชม limit อยู่ที่ประมาณเรียกว่าประมาณ80ตัวละครตัวนี้แบบไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่หรือว่า ครึ่งกลางๆ 50% อยากได้หรือไม่อยากได้ถ้ากิเลสแบบมันเต็มร้อยปุ๊บเช่น ผมไปเปิดฟูฉวนเนี่ยผมเติมหนักมากคุณผู้ชม ฟูฉวนเนี่ยผมหลุด rate เว้ยแล้วผมต้องไปเติมแบบแพ็คราคาเกือบแพงที่สุด อ่ะ บอกแล้วถ้าแบบชนะกิเลสตัวเองได้ก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าชนะไม่ได้ก็ ถังแตกครับผม ก็แน่นอนว่าคุณผู้ชมนั้นมาเล่นด้วยสาเหตุอะไรผมก็ไม่รู้นะเช่นมาเล่นเพราะว่าตัวละครคุณผู้ชมที่คุณอวยหรือว่าจะตัวละครที่คุณชอบอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ หรือว่าจะเป็น หลายเรื่องอย่างนี้ดีกว่าช่างมันโอเค ก็แน่นอนว่า ช่วงนั้นอ่ะผมค่อนข้างที่จะเลยแบบอยากได้คาฟก้ามาก ตอนแรกผมหลุด แต่ตอนแพท1.3 เนี่ยหรือว่า 1.5 ขึ้นไปเนี่ยผมเริ่มมีอาการแล้วว่าเอ๊ะมันหลุด rate บ่อยมากคุณผู้ชม แต่ว่ามีอยู่อันหนึ่งที่ผมหลุดเลยคือของดันเหิงครับดันเหิงมังกรน่ะเจ้ายนน่ะผมไม่หลุดแค่ตัวเดียวเลย หลังจากนั้นคือแบบ 2-3 แพทมานี่คือหลุดเละเลยตั้งแต่แพท 1.3 ที่ผมมาเล่นนี่คือแบบ โอ้ยยับเลย กูหัวเนี่ยผมมีการันตีผมไปเปิดได้ส่วนเบสเนี่ยพอแพท 1.6 ปุ๊บคุณผู้ชมมันเป็นอะไรที่แบบฝันดีของผมมากเลยมันไม่ใช่ฝันร้ายของผมเลยครับผมเพราะว่าแต่ละ ID นั้นมีดวงที่ต่างกันออกไปอย่าไปเหมารวมว่าแบบเอ้ยคุณต้องแบบดวงเข้าชั้นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ครับผม ID ทุกคนนั้นมีดวงไม่ต่างกัน วันนั้นอาจจะไม่ใช่วันของคุณที่คุณจะเปิดได้หรือเปิดไม่ได้ คุณแบบไปบอกว่าเอ้ยมึงต้องเปิดให้ได้นะอะไรเงี้ยแบบเพื่อเอาตัวละครนั้นมาเล่นเช่นผมต้องแบบต้องเปิดเบสว่าเอ้ยเบสมันเก่งนะอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเบสก็แบบเป็นตัวกลางๆไง จริงๆอ่ะ รอบเนี้ยแพท 1.6 อ่ะเป็นอะไรที่ผมแบบพอใจมากๆเลยเพราะว่าผมไม่หลุด rate เลยครับอ่ะคุณผู้ชมครับเรามาต่อเลยนะก่อนที่ผมจะไปนะก็ เกมเนี้ย ผมรู้สึกว่าเราเติมไปแล้วเนี่ยเขาเอาเงินที่พวกเราไปเนี่ยเอาไปพัฒนาต่อ อย่างน้อยคุณผู้ชมเขาก็ยังฟัง feedback ผู้เล่นนะ เกมค่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของ Honkai หรือว่าจะเป็นของ Genshin หรือว่าจะเป็นของHonkai Star Rail เขาก็ฟังพวกเราเขาเอาเงินที่พวกเราไปนั้นไปพัฒนาต่อแล้วก็เอาไป สร้างตัวละครอะไรหลากหลายอย่างมากที่ทำให้เรานั้นมี ภาพอันสวยสดงดงาม และก็มีตัวละครนั้นที่สวยหล่อแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเกมนี้ผมเป็นวานเนี่ยเติมไปเนี่ยผมไม่เสียดายเงินเลยคุณผู้ชม ต่อให้มันหลุด rate ก็จริง คือเกมนี้ให้อิสระผมมาก ผมสามารถที่จะแบบจัดทีมตาม meta ได้ ผมรู้สึกว่ามันสนุก มัน happy อ่ะ ผมเล่นแล้วแบบมีความสุขนี้ดีกว่า ต่างจากเกมค่ายที่ผมเคยเล่นมา ถ้าคุณผู้ชมแบบเป็นคนผู้ติดตามนะ กดคลิปเก่าผมไปดูแล้วก็เลื่อนๆดูอ่ะ มันจะมีไอเกมอยู่เกมนึงอ่ะ เกมค่ายนั้นน่ะ เขา พูดตรงนะว่าช่วงแรกเนี่ยเขาดูแลผู้เล่นดีมาก แต่ว่าพอหลังๆเนี่ย ผู้เล่น feedback ไปไม่ตอบ ผมคิดว่าเกมนั้นน่าอยู่ดีไม่นานน่ะถ้าเขายังเป็นอย่างเงี้ย แต่ก็ช่างมันแล้วกัน เรามาพูดถึงเกมที่เรารักกันดีกว่า คือตอนเนี้ยเกม Honkai กับเกม Genshin เนี่ยเหมือนจะเป็น เกมหลักช่องผมไปแล้วอ่ะตอนเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะมาแทนเกมเก่าได้เลยนะ ถ้าเกมเก่ามันยังให้ผมเป็นอย่างนั้นต่อไป ตอนนี้มัน 50-50 แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า เกมเนี้ยผมคิดว่ามาแทนแน่ๆเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวเกมเก่าก็น่าจะไม่มีแล้ว โอเค เรามาเข้าเรื่องต่อ ก่อนที่ผมจะไปนะคุณผู้ชมผมมาสรุปหน่อยดีกว่าว่า ผู้ชวน ผมไม่มีการันตี ผมเปิด 50-50 หลุดเลทได้มา ได้ ฮิเมโกะ ตัวแรก ผมจำได้ผมนี่ป้าตัวแรกเลย ตอนนี้ผมกำลังปั้นป้าอยู่นะ และผมต้องไปเติมแพ็คที่แบบมันราคาเกือบแพงที่สุด เพื่อเอาฟูชวน แค่นั้นแหละครับผม แต่ว่าสิ่งที่ผมเจ็บใจสุดเลยคือ <laughs> หัวผมไม่ได้หลุดเลทนะ ผมมีการันตี ผมหลุดต่ออาจารย์จิงหลิว คือเละเลยครับผม เพราะว่าผมไม่มีตัวธาตุน้ำแข็งตีมอนเลยตอนนี้ จบอบิชั้น10ยังยากเลย มันไม่แพ้ให้ผม เพราะว่าโทปาสเนี่ยผมก็ลังเลด้วยจะเปิดโทปาสหรือหัวนั่นแหละ ตัวฮิวผมก็ไม่มี แต่ผมคิดว่าหลังจากนี้ดวงผมมาแล้วผมสู้แน่นอนเต็มที่ หัวเนี่ยการันตีหลุดตอน จิงหลิวเข้าผมเก็บการันตีหาหัว แล้วก็เบรดเนี่ยผมได้เลยผมแผ่น 1.6 ตอนที่มา 75 ไม่หลุดเลท คราฟก้าผม2การันตีนะทองเลยสายฟรี 1 เดือนแรกยังไม่เติม อันนี้ตอน5โลรุ่นใหม่ไม่นับนะ นั่นถึงเป็นอีกตัวนึงที่ตัวแรกเหมือนกันที่ผมไม่หลุดเลทเลย เป็นผู้ชายตัวคนแรกที่ผมไม่หลุด rate <laughs> ทำไมใช้คำแปลกๆวะ อ่ะแล้วก็ที่เหลือผมก็ค่อยปั้นไปนะ อย่างชิงนี่ก็หลุด rate ได้มาตู้ถาวร แถม <laughs> E1 ด้วย โอเค ไปรู้ก็เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ที่หลุดได้มาตอนประมาณ กดไป5ครั้งเพื่อเอาเซียวอี้แต่ว่าหลุดได้ไปหลูมาก็โอเคเหมือนกัน ตอนนี้ผมมีการตีแล้ว ผมก็สบายใจแล้วครับอ่ะ โอเคคุณผู้ชมก็สำหรับวันนี้นะผมการนะผมพูดถึงเรื่องถังแตกก็จบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมในอนาคตอะ ถ้าผมมีฐานคนดูแบบพอสมควรเนี่ยผมก็จะมานั่ง live stream ให้คุณผู้ชมฟังแล้วกันนะอ่ะเล่นเกมไปด้วยคุยกันไปด้วย ไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือ Star Rail เอางี้ดีกว่าผมคิดว่าเพื่อนๆที่เล่น Star Rail อ่ะผมคิดว่าส่วนหนึ่งอ่ะเล่น Genshin มาด้วยอ่ะ ก็อย่าลืมติดตามไว้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเผื่อในอนาคตผมมี live stream แล้วก็จะมานั่งคุยกันนะ โอเคก็สำหรับวันนี้ผมไปแล้ว bye เจอกันครับผม บ๊ายบาย